วันต่อมา เอวเจ็บจัง ฮั่วซังหยวนทรมานฉันทั้งคืน ทำจนฉันนอนหลับไม่สบายตัวเกือบสายแล้วไหมล่ะ ปากผู้ชายคนโกหก ต่อไปฉันจะไม่ถูกเขาหลอกอย่างแน่นอน เชอะ ช่างเถอะรอให้กลับไปถึงบ้านแล้วค่อยคุยกับเขา ตอนนี้รีบไปรับพี่หยานเฟิงดีกว่า หลินหวั่นไปในที่สุดเธอก็ถูกจับได้แล้ว เอ๊ะ ล้วนเจิ้งเหมยเหรอ คุณนายลู่มาหาฉันมีเรื่องอะไรเหรอคะ หลินหวั่นไป๋เธอกำลังล่อลวงอะไรฉันอีก เธอทำร้ายจิงเวี่ยจนกลายเป็นแบบนั้นยังกล้าถามว่าฉันมีธุระอะไรอีกเหรอ คุณนายลู่ไม่มีใครทำร้ายลูกสาวของคุณหรอกค่ะ ทำไมเขาถึงตกไปอยู่ที่ตรงนั้นคุณก็รู้ดีนี่คะ เธอหยุดพูดจามั่วซั่วตรงนี้ จิงเวี่ยถูกเธอทำร้ายต่างหากล่ะ หลินหวั่นไปฉันอยากจะบอกให้นะ เธอรีบปล่อยฮั่วซังหยวนให้สิงเวี่ยเสีย ไม่อย่างนั้นฉันจะไม่ยอมจบกับเธอแน่ คุณนายลู่ถ้าคุณมาหาฉันเพราะเรื่องนี้ฉันขอไม่คุยด้วยนะคะ แม่ที่แยกความผิดชอบชั่วดีไม่ออกแบบนี้ไม่แปลกใจที่ลู่จิงเวี่ยจะเดินไปทางที่ไม่ถูกต้อง ใครให้เธอไปหยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณนายลู่ปล่อยด้วยค่ะ ถ้ายังยื้อฉันอยู่ฉันจะแจ้งตำรวจ แจ้งก็แจ้งสิ ใครจะกลัวกันแน่นะ โอ๊ะ อะไร ช่วยด้วยมารีบมาดูนะคะ ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้น เหมือนว่าจะมีเรื่องเรารีบไปดูเร็ว ทุกคนดูสิ ผู้หญิงคนนี้หลอกล่อว่าที่คู่หมั้นของลูกสาวฉันอีกทั้งยังมีลูกแล้ว ฉันพูดเขาดีๆ แต่เธอก็ไม่ฟังอีกทั้งยังทำร้ายฉันอีกจิตใจอำมหิตมาก <laughs> หลินหวั่นไปเธอทำให้ลูกสาวฉันหมดอนาคต ฉันก็ทำให้เธอไม่มีความสุขเหมือนกัน ฉันจะทำให้เธอถูกวิจารณ์ไปตลอดชีวิต ท้องก่อนแต่งเหรอล่อลวงว่าที่คู่หมั้นคนอื่น ตายแล้วผู้หญิงคนนี้ทำตัวเหมือนสุนัขไม่คิดว่าจะทำเรื่องแบบนี้ได้ ใช่ ผู้หญิงแบบนี้ฉันเจอมาเยอะเรียกของผู้ชายไปทั่วโดยใช้รูปลักษณ์ของตนหน้าไม่อาย แม่ของเขามาหาถึงที่แล้วเขายังกล้าผลักอีก ถ้าเป็นลูกสาวฉันนะฉันจะตัดขา สาดน้ำสกปรกสักหน่อยไหมสมกับเป็นที่แม่กับลูกสาว คุณคะ คุณรีบลุกขึ้นค่ะ เราจะวิจารณ์แทนคุณเอง เธอที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงไหม ไม่ใช่นะคะ เธอมันสุนัขจิ้งจอกยังกล้าโกหกอีกเหรอ เธอยังกล้าพูดอีกนะ เธอท้องก่อนแต่งไม่ใช่หรือไง ท้องก่อนแต่งเป็นเรื่องจริงค่ะ แต่ ทุกคนได้ยินหรือยัง เธอยอมรับแล้ว สุนัขจิ้งจอกคนนี้ทำเรื่องพวกนี้ยังไม่พอยังทำร้ายลูกสาวฉันทำให้เขาได้เข้าคุกลูกสาวที่น่าสงสารของฉัน อะไรนะล่อลวงผู้ชาย ยังทำให้เขาได้เข้าคุกอีก ผู้หญิงคนนี้อำมหิตมาก ผู้หญิงคนนี้ยอมรับแล้วดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องจริงนะ ฉันจะถ่ายลงให้ทุกคนรู้ถึงความจิตใจอำมหิตของคนนี้ คุณนายลูกคุณยังพูดออกมาแล้วนะคะ เพื่อใส่ร้ายฉันขนาดลูกสาวของตัวเองเข้าคุกก็พูดออกมาหมดเลย พวกคุณดูท่าทางของเธอสิ เธอไม่สำนึกถึงความผิดของตัวเองเลยสักนิด สันดานของคนเรามันแก้ไม่ได้จริงๆ ฉันจะไม่เสียเวลาแล้วฉันจะกลับไปปกป้องบ้านที่แตกสลายของฉันดีกว่า หวังว่าฉันจะมีชีวิตอยู่ถึงวันที่ลูกสาวฉันออกมา เป้าหมายมาถึงแล้ว ต้องกลับแล้วถึงวันไปเธอจะถูกผู้คนตะโกนด่าแน่นอน คุณนายลูกจะกลับแล้วเหรอคะ คุณบอกว่าลูกสาวของคุณเข้าคุกแล้วทำไมไม่บอกพวกเขาล่ะว่าทำไมลูกคุณถึงเข้าคุก ถ้าคุณไม่พูดฉันจะพูดนะคะ ที่ลูกสาวฉันเป็นคนร้ายก็เพราะเธอเป็นคนยัดของกลาง จ้างนักฆ่ามาฆ่า ฉันเกรงว่าจะยัดของกลางไม่ได้หรอกนะคะ อะไรนะ จ้างนักฆ่าเหรอ พวกคุณอย่าฟังที่เธอพูดนี่ไม่ใช่เรื่องจริง ลูกสาวฉันเขาถูกหลินวานไปบีบบังคับ ถ้าไม่ใช่เพราะหลินวานไปล่อลวงว่าคู่หมั้นของเขา เขาไม่มีทางทำเรื่องแบบนี้หรอก หลินวานไปหรือชื่อนี้ทำไมฉันจึงคุ้นหูจังนะ อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว คิดอะไรออกหลินวานไปคือใคร พวกคุณไม่ได้ดูข่าวของครอบครัวฮั่วเมื่อไม่กี่วันก่อนเหรอ ฮั่วซังหยวนมาถึงที่ อีกทั้งยังประกาศว่าหลินวานไปคือคุณนายของบ้านฮั่ว ตอนนั้นเหมือนว่าจะมีผู้หญิงบ้าคนหนึ่งอยากฆ่าคุณหนูหลินแต่ไม่นานก็ถูกจับ เขาพูดแบบนี้ฉันก็เหมือนจะคิดออกแล้วคุณหลินคือแม่ที่ให้กำเนิดเด็กของบ้านฮั่ว อ๋อฉันคิดออกแล้วผู้หญิงบ้าคลั่งที่ถูกจับเหมือนจะชื่อว่าลู่จิงเวี่ยคงไม่ใช่ลูกสาวของเขาหรอกนะ ใช่นะสิฮั่วซังหยวนคุณหลินต่างรักกัน เรื่องลูกก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนลูกสาวของตัวเองก็แอบนอกใจเขายังกล้าใส่ร้ายคุณหลินอีก ไม่ใช่นะทุกคนฟังที่ฉันพูด อะไรนะที่แท้ คือแม่ของฆาตกรเหรอ ตายแล้วโชคร้ายจริงๆที่ฉันพยุงคุณขึ้นมา ถ้าใครเขารู้ว่าฉันพยุงแม่ของฆาตกรเขาจะมองฉันเป็นคนยังไง คุณรีบลงไปนั่งเอาเป็นว่าฉันไม่ได้พยุงคุณขึ้นมานะ เธอ คุณนายลู่พูดตามตรงวิธีการพูดให้ร้ายคนอื่น ยังไม่สู้ลูกสาวคุณเลยนะคะ ฉันแนะนำให้คุณไปเรียนกับลูกสาวคุณสักหน่อยนะ แล้วก็ฉันลืมไปบอกไปว่าเกรงว่าทั้งชีวิตนี้คุณจะไม่ได้เจอลูกสาวคุณอีกนะคะ หลินวานไป เธอก็เลวเหมือนแม่เธอไม่มีผิดฉันจะฆ่าเธอให้ตาย คุณพูดว่าอะไรนะ คุณรู้จักแม่ฉันเหรอ แย่แล้วหลุดพูดออกมาจนได้ ฉันไม่รู้จักแม่เธอ แต่ดูเธอแล้วแม่เธอต้องไม่ใช่คนดีแน่ต้องเป็นสุนัขจิ้งจอกเหมือนเธอแน่ๆ หุบปากห้ามว่าแม่ฉันนะ โอ้ เธอกล้าทำร้ายฉัน ฉันจะด่าแม่เธอเธอมีปัญหาอะไรที่ก็ฆ่าฉันสิแม่เธอเป็นคนเลว พอได้แล้ว